นี่ครับยามเช้าครับผม นี่ก็เป็นเวลา 6:20 แล้วครับผม น้ำขึ้นเยอะเลยครับ ลงคันเป็นที่เรียบร้อย น้ำใสมากเลยครับผมดูเลยครับ โอ้น้ำใสดีครับผม ที่นี่เขื่อนลำตะคองนะครับ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ยอดเลย โอ้โหลมเย็นสบายดีครับตอนนี้ มีด้านหน้า ทางที่มาครับผม น้ำใสแจ๋วเลยดูดิ นี่ก็เป็น วิวที่ดีครับผมบรรยากาศที่ดีมากวันนี้ วันหยุดครับผม ครับ นี่มาเที่ยวได้นะครับวิวตรงนี้ โอ้โหเย็นสบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ เขาหัวตัดครับผม มันจะ 6 โมงแล้ว ตะวันยังไม่ขึ้นเลย น่าจะขึ้นประมาณ7 โมงครับ ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน ได้หยุดกันไหมครับ สวยงามมากเลย อันนี้ กังหันลมของเขายี่เที่ยงนะครับ แล้วก็สะพานเป็น M6 ครับผม สะพานทางด่วน ติดอะไร ติดไอ้นี่แก้ว มากัน2 คนครับผม แล้วก็เจอเจ้าถุงแดงถุงเท้าแดงอีกแล้วครับผม มาแต่เช้าเลยครับผม เจ้าถุงแดง นี่ เจ้าถุงเท้าแดงครับผม หากินแต่เช้าเลยตัวเดียวเลย หาไปกินกินไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ไม่ได้ปั้นลำให้มันกิน อีกสักหน่อยเดี๋ยว ปั้นให้กินครับผม ระยะนี้ไกลมากนะครับผม นี่ครับ คิงโอมือกีตาร์ปลอม หรือ Channel The Sun ครับผม วันนี้มากัน2คนครับ อันนี้กำลังเลงอยู่นะครับผม ว่าจะลงตรงไหนดี นี่เรือมีเรือ2ลำนะครับผม อีกลำมันจมอยู่ บรรยากาศดีมากเลยครับผม ถ้านั่งกินเหล้านะ แจ๋วเลย นั่งกินเหล้ากินเบียร์นี่แจ๋วเลย แต่ตื่นมาตอนเช้าๆกินกาแฟก็ดีครับผม โอ้น้ำขึ้นมาเยอะมากเลย เพราะปกติที่ยืนอยู่เนี่ยก็ตรงที่จอดรถนะครับ ก็ยาวลงไปนู่นเลย เนี่ยเดินไปแค่นั้นก็ลึกแล้วนะครับ นี่ดูเซียนครับ ไปแล้วครับ ควงไปแล้วครับ ครับ ควงไปไกลมากครับผม พอน้ำควงไปก็น้ำลึกแล้วครับ น้ำลึกไหวมาก เห็นไหมครับ กระลอนขาวๆนะ อันนั้นคือเขาวางหัวตาลนะครับ อ่อยหัวตาลไว้ ตัวนี้หากินเก่งเลย ดูดิ ไม่กลัวคนด้วย มาอัปเดตเรื่อยๆครับผม ก็ นานๆทีได้ลงครับผม ไม่ค่อยได้ทำช่องเลยครับ ช่วงนี้ ก็ส่วนใหญ่เลยครับผมก็ทำงานครับผม ทำงานแล้วก็ ไม่ค่อยได้อัปโหลดคลิป ไงก็ฝากท่านผู้ชมรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผม ท่านที่ไม่เคยติดตามก็ติดตามให้ผมหน่อยครับผม วันนี้ก็มาลุ้นกันครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ <coughs> ครับ เดี๋ยวก็ขอตัวไปกู้เบ็ดก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสำหรับกดไลค์ครับผม ขอบคุณสำหรับกดแชร์ครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันเข้ามาครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย